ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของแม่นนรินทร์
วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูด สาม กับ ห้า ฟัน ห้าสาม ชุด สาม ตัว หนึ่งห้าเก้า เจาะ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง สามศูนย์ สามหนึ่ง และ สามสอง ชุด สาม ตัว หกเก้าห้า ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นนรินทร์ บารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ